สมอสมาย Channel ค่ะ วันนี้ก็ยังอยู่กันในเกม Diablo lmmortal นะคะ มาดูต่อกันนะคะว่าวันนี้จะไปถึงไหนแล้วก็จะมีบอสตัวโหดมาให้เรา จัดการไหมนะคะ ไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้สมอสมายด้วยนะคะ ก็ไปชมกันเลยค่ะ อันนี้ก็จากคราวที่แล้วนะคะที่เราเข้ามาในถ้ำเพื่อมาช่วยคนที่โดนจับมานะคะ
That's still recharging.
คือมีพ่นใหญ่ด้วยแฮะ มอนเยอะจัดๆเลยนะคะ
I must wait.
โอ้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 แย่แล้วแย่แล้วโอ้ยเลือดจะหมดเลือดจะหมดโอ้โอ้โอ้
Not dead yet.
กว่าจะหมดโอ้โห
The whispers have my
ตอนนี้ก็เข้ามาถึงตรงที่คนโดนจับอยู่แล้วนะคะ เราก็ต้องช่วยคนที่โดนจับนะคะ โอ้โอ้โอ้จะตายจะตายจะตาย
I must wait.
สู้กันแบบรัวๆเลยนะคะ อันนี้นะคะ มาหลายทิศหลายทางมากเลยนะคะ
Now is not the time.
แหมกว่าจะตายมึง <laughs>
Is
ทีนี้ก็เราก็ช่วยคนได้แล้วนะคะ เจ้าฆ่าพวกมัน เจ้าฆ่าพวกมันหมด ใจเย็น เจ้าปลอดภัยแล้ว
Can you walk?
ใช่ เดี๋ยวก่อน คนอื่นมีม้วนคัมภีร์ประตูมิติ แต่เราเอื้อมไม่ถึง ไป ออกไปจากที่นี่กันเถอะ อันนี้เราก็วาร์ปมาถึงเวสต์แฮมแล้วนะคะ ดีเนาะไม่ต้องเดินใช้วิธีวาร์ปเอาอะ แล้วคนที่เราช่วยมานะคะ ก็ชื่อคอลินนะคะ เป็นช่างตีเหล็กประจำหมู่บ้าน แล้วก็เขาก็บอกเราว่า ถ้าต้องการอาวุธ ต้องการเกราะเพิ่มเติมให้บอกเขาได้นะคะ เขาช่วยเราได้ ตาของข้าจับจ้องไปที่เจ้า ร้องไห้และสิ้นหวัง เพราะบาปแห่งการดำรงอยู่ของเจ้าจะถูกหลั่งไหลออกไป ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว นอกจากขี้เถ้า อันนี้น่าจะเป็นปีศาจที่ออกมาจากอีกมิติหนึ่งหรือเปล่านะคะ นี่ก็เข้ามาคุยกับเดดการ์ดเคนนะคะ น่าจะเป็นผู้นำของเมืองนี้นะคะ เขาก็เล่าเรื่องราวต่างๆนะคะ เรื่องด้านมืดเรื่องลัทธิต่างๆนะคะ ในเมืองนี้ให้ฟังนะคะ รายละเอียดก็ไม่ต้องสนใจนะคะ เหนื่อยผ้าค่ะ <laughs> ทหารเข้ามารายงานว่ากำลังถูกพวกลัทธิโจมตีอยู่นะคะ คุยเสร็จแล้วก็มาช่วยทหารนะคะ มาจัดการกับ ปีศาจตรง ประตูทางตะวันตกนะคะ ที่ทหารเข้าไปบอกไว้เมื่อกี้นะคะ อันนี้เราต้องมุ่งหน้าไปทางตะวันตกนะคะ ที่ทหารบอกไว้นะคะ เพื่อจัดการกับพวกลัทธิพวกนี้อีกนะคะ เจอก็แต่มอนประหลาดประหลาดทางนั้น
Store your ability Still recharging. You will die here and receive your mercy.
โอ้โหโอ้แดงเลยแดงเลย
Uncompleted. Not yet.
ก็เจ้าสกาตัวนี้นะคะ สั่งให้ อ่า ลูกน้องมาจัดการเรานะคะ ก็เกมนี้ก็สู้มันดีนะคะ แบบออกอาวุธแบบ สนุกมากเลยค่ะ แต่ก็ รู้สึกว่าจะ อ่า ลำบากในการ <laughs> แปลนะคะ ถ้าเขามีเวอร์ชั่นในภาษาไทยก็น่าจะดีไม่น้อยนะ คะ
Now is not the time.
ไม่ลำบากคนเล่นนะคะ <laughs> ต้องไปหานั่งแปลอยู่นะคะ เรียบร้อยค่ะแต่คิดว่าคงไม่น่าจะจบเท่านี้นะคะ
The darkness and purity remain.
แล้วมันก็ไม่จบเท่านี้จริงๆด้วย เออเออตัวบักเอกเลย
A little bit longer.
ห่วยพ่นไฟได้ด้วย
Now is not the time. I must wait. Now is not the time. But still recharging.
โหสู้คนเดียวไม่พอมีลูกกระจอกมาด้วยโหเอาเปรียบไม่ว่า
Now is not the time.
โอ้โอ้ไฟลุกไฟลุกไฟลุก
Still recharging.
ตายซะมึง ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะ ทีนี้ก็ถึงเวลาเก็บของเพลินๆนะคะ <laughs> ก็วันนี้เราผ่านบอสมาได้แล้วนะคะ ก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าเราจะไปลุยกันตรงไหนต่อนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้สมอนสมัยด้วยนะคะ เป็นมือใหม่นะคะ ก็หัดเล่นไปเรื่อยๆนะคะ ผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ มีอะไรจะแนะนำนะคะ จะบอกกล่าวติติงอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมกันจนจบนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ